สวัสดีค่ะ
จะรอล่ามค่ะ ไม่เป็นล่าม ล่ามอยู่ไหนอะคะ ล่ามอยู่ไหน อ่ะถ่ายรูปค่ะ
Excuse me, has all the media have come again? Okay, have we? Could, could we start right now? Okay, so the first media starts.
ล่ามอยู่ไหนอ่ะ โอเคเอาเอา มาค่ะ มาช่วยพี่ค่ะ มาช่วยพี่ค่ะเดี๋ยวพูดดังๆหน่อยนะ
然后你你站中间，你站中间，我站边上。
เดี๋ยวพูดหน่อยนะ
好。
ครับ
เอา
ครับ
ถาม คุณไป๋ลู่หน่อยว่าความรู้สึกกับการเป็น brand ambassador ของ iQIYI เป็นไงบ้างกับการมาเมืองไทยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างก่อน
想问你这一次来到泰国的感受，还有跟爱奇艺。
啊，我其实一直非常想再来一次曼谷，因为去年录跑男的时候只是就是节目行程比较赶，然后想来再感受一下，所以这次特地在曼谷会多留两天。嗯，我觉得曼谷非常的火热，很热情，就像泰国的粉丝一样。谢谢大家。
เว็บเว็บไปดังๆหน่อยลูก
ครับผมเขาบอกว่ารอบที่แล้วนะครับมาเมืองไทยนะครับผมสั้นเวลาสั้นไปหน่อยแต่รอบนี้นะครับมีเวลามากขึ้นนะครับรู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่นะครับอากาศที่เมืองไทยร้อนมากๆและบรรยากาศก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับผมแล้วขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับที่อบอุ่นให้ครับ
นะฮะ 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 กับการทำหน้าที่ของ brand ambassador ของ iQIYI เป็นไงฮะ
那说到这一次呢，当时做全球的大代言人，那有什么感想？跟大家分享一下。
呃，很荣幸。然后我也其实作为 iQIYI 国际版的代言人，我觉得这次也是做带着作品来到曼谷，呃，也算责任感也比较强吧。啊，希望把中国的文化、中国的古装剧带给全世界的观众。
เขาบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เป็น
นะ
iQIYI Brand Ambassador นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่ารอบนี้นะครับไม่ได้มาธรรมดานะครับมาพร้อมกับผลงานด้วยนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบนะครับในฐานะเป็น
นะฮะ อ่า
Ambassador ด้วย ก็เลยมี สาม เรื่องนะครับสามรสชาตินะครับผมที่แตกต่างให้ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็จะมีซีรีส์ย้อนยุคด้วยหวังว่าจะได้นำวัฒนธรรมของจีนนะครับมาฝากให้กับแฟนๆชาวไทยด้วยนะครับผมได้ดูกันนะครับ
อ่า อ่า อ่าฮะ อืมอืม มาเมืองไทยครั้งนี้มี plan จะไปไหนบ้างไหมฮะ
呃，这次来到泰国有什么计划吗？想去哪里旅游吗？
嗯，就是在曼谷多待两天，然后感受一下曼谷的风情。嗯，我非常喜欢吃泰餐
啊。
啊，所以想把这边就是有名的美食就都品尝一遍。
เขาบอกรอบนี้นะครับน่าจะมีเวลา สอง วันครับที่เมืองไทยนะครับ หลักๆก็คือเน้นกินนะครับเขาชอบอาหารไทยมากๆครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็จะแบบไปหาของกินที่อร่อยๆนะครับผมทั่วเมืองไทยนะครับเพื่อจะได้ลองชิมนะครับอาหารไทยว่าอร่อยขนาดไหนครับ
อ่า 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 ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าอาหารอะไรที่ไป๋ลู่ชอบมากที่สุด
ครับ 他想问你一下，就是有什么泰国的料理是你特别想爱吃？
สำหรับอาหารไทย
冬阴功，
กุ้ง
เออต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งเออ
冬阴功
ต้มยำกุ้ง
功
อ่า
啊，然后芒果糯米饭，啊，其实都很好吃。我我我很适合，就是我很适应这个口味，
啊是辣口味是可以的啊，
啊，辣辣的，然后有一点甜辣的感觉。
อ่า
是เขาบอกว่าอย่างเช่นอ่ามีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็ชอบนะครับผมตัวเองนะครับเป็นคนที่ทานเผ็ดอยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
ชอบทานเผ็ดชอบทานหวานนะครับก็เลยรู้สึกว่าอาหารไทยอะถูกปากมากๆเลยครับผม
อยากฝากครับคุณไป๋ลู่รู้ไหมครับว่ากระแสของคุณไป๋ลู่ในเมืองไทยที่คือสุดๆมากกระแสชื่นกระแสนี้ความนิยมของคุณไป๋ลู่ในเมืองไทยเป็นที่นิยมมาก
他说他说您知道吗？就是您自己在泰国呢是有很多很多的粉丝，而且泰国人都很爱您，您知道吗？
哦，我知道，我知道，我有几部戏好像在泰国播的不错，《周生如故》啊，《重阳见黎明》啊什么的。也感谢各位泰国的粉丝朋友们喜欢我的作品，以后也会多多努力拍更多更优秀的作品，然后跟大家见面。
ครับเขาบอกว่าพอรู้บ้างนะครับผมที่แบบแฟนๆชาวไทยชื่นชอบผลงานของเขาตัวเขาเองนะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับผมที่มีผลงานที่คนไทยชื่นชอบนะครับแล้วตัวเองก็จะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อมีผลงานดีๆมาฝากแฟนๆชาวไทยอีกนะครับ
อ่า เห็นบรรยากาศการต้อนรับของแฟนคลับชาวไทยแล้วเป็นไงบ้างอะฮะ
บรรยากาศต้อนรับ
ความรับของแฟนคลับชาวไทยแล้วเป็นไงบ้าง
มาเจออะไรนะ
บรรยากาศการต้อนรับของแฟนคลับชาวไทยแล้วเป็นไงบ้างพี่
อ๋อโอเค ครับผม他说这一次能看到这么多泰国的粉丝，你有什么感想？
哦，我很感动。首先，我觉得大家真的非常的热情，然后也很可爱，因为每个人叫我都是叫白乐，
啊啊啊！
啊，
อ่า
就不太习惯，刚开始的时候。
对，对，就就很可爱。因为去年我来的时候，他大家就是接机也很多人，我就感受到大家的热情，
嗯
嗯，然后所以以后如果有机会的话，我觉得还可以多多来泰国跟泰国的粉丝朋友们见面。
อ๋อเขาบอกว่ารอบนี้นะครับผมก็ได้เขาเรียกว่าซาบซึ้งมากๆนะครับผมได้เห็นแฟนๆเยอะมากเลยนะครับที่มาให้กำลังใจเขานะครับผมตัวเขาเองนะครับก็ได้ยินแบบแฟนๆเรียกไป๋ลู่อะไรเงี้ยที่แบบอาจจะเป็นสำเนียงไทยบ้างเนาะตัวเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยตอนแรกแต่ตอนนี้ก็เริ่มคุ้นชินแล้วนะครับผมเขาบอกว่าคราวที่แล้วนะครับที่มาเมืองไทยก็เห็นว่าแฟนๆอ่ะไปต้อนรับที่สนามบินเยอะมากๆเลยนะครับผมรอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยคือแฟนๆน่ารักมากๆถ้ามีโอกาสนะครับไป๋ลู่เองก็อยากจะบินกลับมาบ่อยๆนะครับผมเพื่อมาแฟนๆพบปะแฟนๆที่เมืองไทย
อ่าฮะ ไปเป็น บ้างฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ อยากบอกอะไรแฟนคลับเหล่านั้นบ้างไหมฮะ
那最后想要问问一下，就是有什么想要跟泰国的粉丝说的？
มีชื่อแฟนคลับ
嗯，希望泰国的粉丝朋友们都好好生活，好好爱自己，然后每一天都开开心心的。作为演员白鹿，以后会继续努力的，希望大家继续支持。ขอบคุณมากๆนะคะ
อ๋อ
เออ
เขาบอกว่าฝากทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมใช้ชีวิตเต็มที่เลยนะครับตัวเขาเองนะครับก็จะพยายามเต็มที่นะครับผมทำผลงานดีๆนะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเขาด้วยนะครับผม
อยากให้เอ่อบอกบอกรักลู่หลงประเทศไทยคือลู่หลงคือชื่อแฟนคลับเขาใช่ค่ะ
ที่แฟนคลับอ่า ผู้หลงใช่ไหม
อยากให้ใช่อยากให้พูดอะไรถึงชาวลู่หลงประเทศไทยสักนิดนึงแบบเป็นทักทายหรืออะไรก็ได้
哦，鹿
对
鹿茸我的粉丝，
对对对，就跟那粉丝就乌龙的人说一些话。对。
嗯。啊，对，就是我爱你们，然后请你们相信演员白鹿。
โอ้รักทุกคนนะครับผมขอบคุณที่เชื่อไว้ใจเขานะครับขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากฝากขอบคุณเขาด้วย
ครับ 他说谢谢你，谢谢
ขอบคุณค่ะ
谢谢他，谢谢。
นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งให้เขายืนถ่ายรูปก่อนนะครับ ให้ปล่อยเขายืนถ่ายรูปก่อน
เบฟบอกว่าบอกว่าคุณไปด้วยยืนยืนถ่ายรูป insert ก่อน